สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนมี
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็ ตำปลาหมึกกระดองใส่ มะละกอพี่น้อง เผ็ดๆแก้ช่วงพี่น้อง เอาสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ปีใหม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดสุขุสุคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาพี่น้อง
แม่น
เอา มื้อนี้ก็มาครับ สาวในพี่น้อง บ่าวพรบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวพรก็มีช่องเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวพร Channel เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ เปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักบุ้ง ผักสลัดพี่น้อง มีผักกะหล่ำนำ เอาลงมือ มีข้าวเหนียวนำบ่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
ข้าวเหนียวหน่อยเดียว บ่หลาย
มาพี่น้อง
เอากิน
มากินนำกันเด้อๆ
เผ็ด
เข้ากันสองคนมื้อนี้
ตำหลายได้อพี่น้องเอ้ย
บ่าวพรบ่ได้เข้าเนาะ ฝากไปติดตามน้องชายนำเด้อพี่น้อง
แซ่บ ปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเนาะ เข้ามาชมคลิปนี้นะพี่น้อง ขอให้มีความสุขพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง
ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ลุงป้าน้าอาเด้อพี่น้อง
ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องผ่านมาหลายวันแล้วเนาะพี่น้อง
เริ่มต้นใหม่ๆ
ปีใหม่กะ
ปีเก่าแล้วก็ทิ้งไว้ปีเก่าพี่น้อง ตำใส่ปลาหมึกก็แซ่บ
ตำใช้หมึกกระดองพี่น้องหมึกกระดองตัวใหญ่ๆพี่น้องสองตัวแต่เราหั่นมันเรียบร้อยพี่น้อง ตำ แซ่บเลยพี่น้อง ถ้าคนใดสาวในไปหาซากอะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้มันงานใน หลายเนาะงานจัดงานกินเลี้ยงกินหยังก็ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เนาะพี่น้องเนาะจัดของจัดหยัง
แม่น
เฮาก็บ่ค่อยมีเวลา
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ปานใดเนาะ แต่ไปทุกคนนั่นแหละพี่น้องแต่ไปช้าหน่อยพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง คนปีใหม่ก็บางคนกลับบ้านกลับช่องไปก็กลับมาแล้วเนาะพี่น้องเดินทางกลับมาแล้วเนาะพี่น้องขอเดินทางปลอดภัยเลยพี่น้องเด้อ น่าจะเดินทางกลับมาแล้วแหละมื้อนี้ก็หลายวันละ
แม่น
3-4 วันละ
ปลาหมึกกระดอง
เผ็ดขนาดเลยพี่น้อง ตำไม่เผ็ดๆเนี่ยพี่น้องยัง
ตำเอง
ผักมีหลายพี่น้อง
ผักบุ้ง
บางคนก็เริ่มเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ยวิทย์ปีใหม่แล้ว ฟังปีใหม่มาแล้ว
ปีใหม่จะไหนบ่ได้กลับบ้านเนาะ อยู่โรงงานคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสเลย
บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยไปนั่นไปนี่ก็เสียเงินแก่คำพี่น้องบ่มีเงิน
อยากกลับลาวก็ยังกลับมาบ่ได้พี่น้อง กลับมาบ่ได้กลับยาก มายาก ให้มันเป็นปกติ ลงมาได้ปกติค่อยเมือพี่น้อง เนาะ
กินบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนค่ำๆ
นกบุกฮ้อง คิดฮอดบ้าน ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ทึก
มาตะ เอาเผ็ดสุดยอดเลยน้องนะ เดี๋ยววิธีเดือนของสงกรานต์นะพี่น้อง ไอ้สองสามเดือนของสงกรานต์แล้ว เงินยังบ่มีนะพี่น้องเอ้ย ปีใหม่สงกรานต์โอ้ย
เอาครัว เผ็ด อืม
ว้าเผ็ดพี่น้องเอ้ยกินบ่
<laughs> พ่อครัวเฮ็ดให้สาวนายร้องไห้พี่น้อง <laughs> มันเผ็ด
เผ็ดแฮงเอา กินบ่ชอบบ่เผ็ด มาเอาน้ำมา
บ่ ผักเฮาก็ยังเหลือพี่น้อง เผ็ด
กินก่อนพี่น้องเผ็ดแฮง บ่ได้เอาน้ำมาพี่น้องลืมน้ำมาถ่ายหลังบ้าน
เบิด เอาไว้ กินหลังบ้านเอาพี่น้อง
เอา
เอา
คำสุดท้ายก่อน
ลาลุงปานะอา เค็ม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ชาวนายก็ขอบคุณลุงป้าน้าอาหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศเนาะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมเฮาเป็นกำลังใจให้เฮาตลอดนะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆ แม่น
เฮาก็ขอให้พี่น้อง
ขอบคุณจากใจจริงพี่น้อง
โชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็เป็นคำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปแซ่บไปใน
จบเพียงนี้
Channel กราบสวัสดีสบายดี
ครับคำนั้น